สวัสดีค่ะ อยู่กับฝน P9 Home บ้านน็อคดาวน์นะคะ วันนี้พามาดูบ้าน big size นะคะ ขนาด สิบเอ็ด เมตรคูณห้าเมตรนะคะ ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียงกว้างๆนะคะ หลังนี้ลูกค้าสั่งมาหลังที่สามแล้วนะคะ เอามาทำรีสอร์ทที่อำเภอสัตหีบนะคะ จังหวัดชลบุรี เป็นรีสอร์ทเซเว่นซีนะคะ นี่ระเบียงด้านหน้าขนาด สอง เมตรคูณห้าเมตรนะคะ ปูกระเบื้องให้นะคะ แล้วก็ระบบไฟเรียบร้อยนะคะ ข้างหน้าเปิดมาก็จะเป็นประตูลูกฟักนะคะ อลูมิเนียม ขนาด เมตรหกสิบคูณสองเมตรนะคะ ตรงกลางเป็นห้องโถง ขนาดสามคูณห้าเมตร ห้องน้ำในตัวนะคะ ที่เห็นกระเบื้องทั้งหมดนี้เป็นกระเบื้องยางคลิกล็อกให้นะคะ ไม่มีส่วนต่างใดๆทั้งสิ้นนะคะ หลังนี้เพิ่มให้ลูกค้าอัตโนมัติเลย ห้องน้ำขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรนะคะ อุปกรณ์ในห้องน้ำที่ลูกค้าเห็นได้ไปตามนี้ทั้งหมด มาในส่วนของห้องนอนด้านขวาหันหน้าออกทางบ้านนะคะ ขนาดสามคูณห้าเมตร ประตูที่เห็นนี้เปิดออกด้านหน้าได้นะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรนะคะ ก็จะเหมือนห้องน้ำจะเหมือนในห้องโถงเลย นี่ค่ะ อุปกรณ์ได้ครบครันเลยนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะในบ้านนะคะ พร้อมเรียบร้อยแล้ว นะคะ ปลั๊กสวิตช์นะคะ มาดูอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ขนาดสามคูณห้าเมตรนะคะ ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ประตูหน้าต่างมีมุ้งลวดให้นะคะ นี่ค่ะ วางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้นะคะ สบายเลย สองถึงสาม เตียงกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้แพลนให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ P9 Home เรานะคะ มีสองสาขานะคะ รองรับลูกค้านะคะ ในโซนภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสานนะคะ ส่งฟรีแล้วแต่โปรโมชั่นนะคะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง สาม สาม แปด เก้า เก้า หรือเข้ามาชมหน้างานกันก่อนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อบ้านน็อกดาวน์นะคะ ของเรารับประกันรั่วซึมหนึ่งปี โครงสร้างห้าปีนะคะ มีสองสาขา อันนี้ด้านนอกนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจเข้าชมหน้างานก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อบ้าน สวัสดีค่ะ